ได้เอาเลยคุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราไผ่หวานที่U86 FR 87จากสายการเรียนภาษาฝรั่งเศส
และเราปป TU 86จากสายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานPATSAK หรืองานพัฒนาศักยภาพการดำรงตนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะปอปอซึ่งในวันนี้เนี่ยน้องๆม.4 ก็จะได้มาทำความรู้จักโรงเรียนของพวกเราเพิ่มเติมค่ะ ผ่านกิจกรรมฐานทั้งหมด 5 ฐานด้วยกันนะคะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษจากองค์กรนักเรียนของพวกเราด้วย
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูฐานที่ 1 กันเลย ครับแล้วได้มีการเชิญตำรวจจากสน.ปทุมวันนะครับ เพื่อมาให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความปลอดภัยบริเวณโรงเรียนด้วยครับนับว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับพี่ไหวหวาน
ใช่แล้วค่ะ เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะพี่ปอปอและนอกจากจะสำคัญแล้วเนี่ยยังเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆเลย และตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่กิจกรรมของฐานที่ 1 เป็นที่เรียบร้อย ที่มีชื่อว่าเด็กดีมีวินัยนั่นเองค่ะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะเปิดคลิปวิดีโอแนะนำโรงเรียน ซึ่งไม่ว่าจะเป็น 1 วันในเตรียมอุดม หรือว่าจะเป็นการแนะนำกฎระเบียบต่างๆ แล้วก็อาจารย์ประจำตึกนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมพิเศษจากองค์กรนักเรียนต่างๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกนหรือคณะกรรมการนักเรียน นักเรียนฝ่าย AIC ด้วยครับซึ่งกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับไพหวานมีทั้งกิจกรรมสันทนาการนะครับการเต้นโชว์เคสและการแสดงละครเวทีด้วยครับและสำหรับใครที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่ตามช่องทางนี้เลยครับ
และถ้าติดตามกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปชมภาพบรรยากาศในฐานที่ 1 กันเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ฐานที่ 2 แล้ว นั่นก็คือฐานโรงเรียนของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ เดี๋ยวแนะนำเป็นชื่อเล่นแล้วก็สายการเรียนนะครับ
ได้ค่ะ ชื่อพายค่ะ มาจากศิลป์คำนวณค่ะ
โอเคครับ แล้วก็คำถามก็คือว่าตั้งแต่ได้ทำกิจกรรมฐานของเรามาเนี่ยชอบฐานไหนที่สุดเพราะอะไรครับ
ชอบฐานโรงเรียนของเรามากที่สุดค่ะ เพราะว่าได้รู้ว่าห้องต่างๆ ตึกต่างๆ อยู่ตรงไหน โรงเรียนมีสถานที่ไหนสำคัญบ้าง แล้วคราวนี้เวลาเราเดินเข้ามาในโรงเรียนเราจะได้ไม่หลงแล้ว เพราะว่าโรงเรียนนี้ค่อนข้างกว้างมีหลายตึกมากๆ แล้วมันก็ดีเหมือนกันค่ะ ได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วครับ ตอนพี่มาที่โรงเรียนนี้แรกๆเนี่ยพี่ก็หลงทางเหมือนกัน และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้องTU87นะครับที่บริเวณตึก 81 ปีครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเป็นชื่อเล่นแล้วก็สายการเรียนด้วยครับ
ชื่อโนเบลค่ะ อยู่ศิลป์คำนวณค่ะ
แล้วสำหรับคำถามของเรานะครับก็คือว่าเท่าที่ทำฐานมาเนี่ยชอบฐานไหนมากที่สุดและเพราะอะไรครับ
ชอบฐานนี้ค่ะ คือฐานโรงเรียนของเราค่ะหนูรู้สึกว่าฐานนี้เป็นฐานแรกที่ทำให้เราเนี่ยได้เริ่มรู้จักโรงเรียนตั้งแต่ว่าตึกแต่ละตึกเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างทำให้เราเนี่ยสามารถเวลาเราจะไปทำฐานอื่นเราก็จะเดินไปได้ถูกด้วยค่ะ แล้วก็รู้จักโรงเรียนมากขึ้นค่ะเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นกับฐานอื่นๆค่ะ
แล้วก็ได้อะไรจากฐานนี้บ้างครับ
ฐานนี้ก็ทำให้หนูได้รู้จักตึกต่างๆ ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ ศึกษาโรงเรียนได้ถูกมากขึ้นว่ากลุ่มสาระอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ฐานนี้ก็ทำให้รู้จักอาจารย์หลายคน แล้วก็เพื่อนๆหลายคนมากขึ้นค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฐานที่ 3 ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือมารยาทในการสื่อสาร ก็สำหรับฐานนี้เนี่ยเราก็มีอาจารย์นะครับ มาช่วยอธิบายฐานด้วย ก็ขอให้อาจารย์เนี่ยแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำฐานได้เลยครับ
สวัสดีค่ะครูชื่อณัฐพรไทยปานนะคะ ก็เป็นครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ อย่างที่บอกเนาะฐานนี้ก็คือฐานมารยาทในการสื่อสารนะคะ ก็จะเป็นการจัดฐานร่วมกันระหว่างครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ โดยที่จะเน้นในเรื่องของการสื่อสาร เกี่ยวกับประเด็นของ cyberbullying แล้วก็การบูลลี่ในสังคมในโรงเรียนนะคะ อย่างบรรยากาศในห้องตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยชมคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อดูสถานการณ์ของการบูลลี่ว่ามีกี่รูปแบบหรือว่ากำลังโดนบูลลี่ในประเด็นอะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์นักเรียนว่ามีความเห็นอย่างไรกับประเด็นการบูลลี่แบบนี้ หรือว่าเราสามารถพบเห็นการบูลลี่ประเภทไหนได้บ้างนะคะ ในโรงเรียน และถ้าเราเป็นเด็กคนนั้นอะที่โดนบูลลี่ หรือเราเป็นเพื่อนเขาเราจะสามารถรับมืออย่างไรหรือว่าแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้นับว่าเป็นฐานที่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฉุกคิดมากเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ถึงช่วงพักกลางวันกันแล้วนะครับผมไหนน้องลองแนะนำเป็นชื่อเล่นแล้วก็สายการเรียนครับ
ชื่อทิกเกอร์ครับอยู่ศิลป์คำนวณครับ
สวัสดีค่ะพีชวิทย์คณิตค่ะ
ชื่อนุตาอยู่วิทย์คณิตค่ะ
ตีศิลป์สเปนครับ
ค่ะ ชื่อนานานะคะ มาจากสายการเรียนวิทย์คณิตค่ะ
ก็อยากจะถามน้องนะครับว่าเท่าที่ทำกิจกรรมฐานมาเนี่ยชอบฐานไหนมากที่สุดและเพราะอะไรครับ
ก็เป็นฐานโรงเรียนของเราครับ เพราะว่าแบบเราก็ได้เรียนรู้ตึกด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วแบบเลขตึกมันแบบมันเท่ดีอ่ะพี่
ก็ชอบฐานคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยค่ะ
ชอบฐานให้เลือดให้ชีวิตค่ะ
คุณภาพชีวิตและความปลอดภัยครับ
เราพอจะบอกได้ไหมเอ่ยว่าเราทำไมเราถึงชอบฐานที่เราเลือกมา
เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีการสันทนาการเยอะดีค่ะ แบบว่ามีให้ลุกไปเต้นหรือว่าแบบว่าทำ พวกบิงโกที่มันได้ความรู้ไปด้วยค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากๆ
ได้เล่นเกมแล้วก็ ชนะแล้วก็สนุกดีค่ะ
ก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเยอะมาก แล้วก็ได้รู้จักแบบว่าความปลอดภัยในโรงเรียนการใช้ชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงอาหาร แล้วก็ประตูทางเข้าทางออกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากขึ้นครับ
ฐานที่มีการแสดงละครเวทีอะค่ะ คือแบบมันสนุกมากๆเลย แล้วก็นักเรียนแต่ละคนก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นได้มีการเล่นเกมด้วย ก็ทำให้ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นค่ะ
และในตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันกับฐานรองสุดท้ายอย่างฐาน คุณภาพชีวิตและความปลอดภัยแล้วค่ะ โดยกิจกรรมของฐานนี้จะเริ่มต้นด้วยการสันทนาการเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปเล่นเกมบิงโกเพื่อชิงของรางวัลกันค่ะ
และหลังจากที่น้องๆได้เล่นเกมกันจนอิ่มหนำสำใจแล้วนะครับ ทางอาจารย์เนี่ยก็จะพูดถึงเวลาเปิดปิดของสถานที่ต่างๆ รวมถึงการเรียนของนักศึกษาวิชาทหารหรือที่เราเรียกกันว่ารอดอด้วย ฐานนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นฐานที่สนุกแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้รู้จักกับเพื่อนๆใหม่ๆ มากมายเลยใช่ไหมครับไพหวาน
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อ่ะถ้าไม่รอช้าแล้วเราไปดูกิจกรรมข้างในกันดีกว่าครับ
ทุกคนเลยตบมือด้วยนะครับ รับรางวัลอาจารย์พลพีรับมอบรางวัลเลยครับ ทีนี้อันนี้เนี่ย เหมือนเราจะใช้เวลา เอาละครับ ทำความรู้จักเพื่อให้
และเราก็มาถึงฐานที่ 5 ฐานสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็คือฐานให้เลือดให้ชีวิตนั่นเอง โดยฐานนี้นะครับก็จัดขึ้นโดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยนั่นเองครับ โดยในฐานนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่แฝงไปด้วยความรู้ในการให้โลหิตนะครับ และยังมีของรางวัลสุดแสนพิเศษแจกด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ โดยกิจกรรมของฐานนี้เนี่ยที่เริ่มก่อนเลยจะเป็นการเล่นสันทนาการนะคะ จากนั้นเนี่ยจะเป็นการบรรยายจากพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนบริจาคโลหิต การบริจาคเม็ดเลือดแดงหรือว่าการบริจาคพลาสมา นอกจากนี้นะคะยังเป็นการรณรงค์ให้น้องๆเนี่ยมาบริจาคเลือดกันด้วยค่ะ
แล้วเรามาดูน้องๆนะครับ เล่นกิจกรรมในฐานนี้กันเลยดีกว่า
ขอเป็นแบบนั้นนะ เออ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมทั้ง 5 ฐานของงานPATSAK ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงแค่นี้ เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่วันแรกเท่านั้นที่ถูกดูแลโดยกลุ่มบริหารวิชาการส่วนในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะถูกดูแลโดยองค์กรของนักเรียนนั่นเองค่ะ
รับรองว่านอกจากที่น้องๆ จะได้รับความสนุกสนานแล้วเนี่ย ก็จะได้รับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ข้อมูลดีๆ ของโรงเรียนแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเรา TUPRO ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย